ค่ะสวัสดีนะคะเพื่อนๆวันนี้มาพบกับช่องลูกชาวนาพาเลาะ channel อีกแล้วนะคะเดี๋ยววันนี้ จะพามาปลูกหอมแดงนะคะปลูกหอมแดงไว้กินนะคะวิธีปลูก เราก็ต้องสับดินให้ละเอียดก่อนนะคะอันนี้เป็นดินนะคะ ดินที่ต้องสับให้ละเอียด นะสับให้ละเอียดอย่างนี้เลยนะคะเพื่อนๆ ถ้าใครจะปลูกนะก็ลองดูนะคะหอมแดง หอมแดงเนี่ยปลูกไว้กินก็ได้ไว้ขายก็ได้นะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาปลูกหอมแดงนะคะ อันนี้เรากำลังสับดิน สับดินให้ละเอียดก่อน สับดินไปเลยนะคะถ้าดินเป็นก้อนน่ะหัวหอมก็จะไม่โต เราก็ต้องสับดินให้ละเอียด ตอนนี้เราสับดินนะคะเราดูว่าเราจะผสมอะไรบ้าง โอ้ดินสวยนะคะเนี่ยใช้ได้เลยนะคะ เราปลูกไว้กินนะคะเราไม่ต้องไปซื้อเขาถ้าเหลือ เราก็จำหน่าย นะ เป็นผักปลอดสารพิษบ้านเรา ไม่ต้องไปซื้อใครนะคะแต่เราต้องสับดินก่อน สับดินให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ตอนนี้เป็นช่วงของการสับดิน สับดินให้ละเอียดถ้าโอ้โหสวยละนะคะ ถ้าไม่ละเอียดมันก็จะเป็นก้อนโตหัวหอมก็จะไม่โตนะคะ หอมนี่เราได้ทั้งสองอย่างคือไว้กินทั้งใบก็ได้ ไว้กินหัวก็ได้นะคะ วันนี้เราจะปลูกหอมแดงกันนะคะเพื่อนๆต้องสับดินให้เรียบร้อยก่อน โอ้สวยละนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาปุ๋ยนะคะปุ๋ยลงไปเห็นไหมคะเราขี้วัวแกบดำแล้วก็ปุ๋ยไส้เดือนนะคะโรยลงไปนะคะผสมลงในแปลง ต้องใส่ปุ๋ยก่อนนะคะเห็นไหมคะเนี่ยเราผสมลงในแปลงแล้ว ใช้สูตรนี้เลยนะคะรับรองไม่ผิดหวังเลย ปุ๋ยไส้เดือนเนี่ยก็มีจำหน่ายนะคะก็ประมาณถุงละ20 บาท ปุ๋ยไส้เดือนก็มาผสมดินอีกทีนึงนะคะถ้าใครไม่มีแกบดำนะคะเพื่อนๆแอดขอแนะนำใช้ดินปลูกก็ได้นะคะดินปลูกผสมกับ ขี้วัว ขี้วัวนี่ขาดไม่ได้เลย กับทุเรียกับปุ๋ยไส้เดือนนะคะโทษทีนะคะ แล้วเราโรยปุ๋ยเลยนะคะเราก็สับลงไป แบบนี้เลยนะคะเห็นไหมคะ ให้มันยุ่ยนะทำให้ดินร่วนซุยนะคะ แกบดำนี่ทำให้ดินร่วนซุยขี้วัวก็เป็นอาหารของพืช แล้วก็ปุ๋ยไส้เดือน3ตัวนี้นะคะ จะทำให้ดินร่วนซุยแล้วเป็นอาหารของพืชเราให้ก่อนเลยผสมดินก่อนเลย แล้วก็สับอีกครั้งหนึ่งนะคะ สับดินอีกครั้งหนึ่ง นะอันนี้เป็นปุ๋ยไส้เดือนนะคะ ที่เราผสมแล้วนะคะ นะจะบางจะเบามากนะคะ จับดูแทบไม่มีน้ำหนักเลยนะคะเพื่อนๆนะ เป็นปุ๋ยของพืชอย่างแท้จริงเลย เราไม่ต้องไปใช้ปุ๋ยอะไรที่มันแพงๆนะคะเราใช้ปุ๋ยธรรมชาติของเรา สับดินนะคะ ค่ะนี้เป็นหอมบั่วนะคะหรือหอมหัวแดงนะคะ หัวใหญ่นะคะไม่ใช่หอมแบ่งนะคะเป็นหอมบั่วนะ หอมบั่วหรือทางเหนือเรียกหอมบั่วนะคะหอม
ใส่ลาบใส่
หัวแดงไว้ใส่ลาบใส่ยำอะไรนะคะ
ใส่ลาบ ยำใส่ลาบใส่ยำ
เดี๋ยวเราจะปลูกแล้วนะคะเพื่อนๆนะมาดูนะคะจิ้มลงไปเลย จะใช้ไม้หรือใช้มือก็ได้ไม่ยากเลยนะคะเพื่อนๆ จิ้มลงไปเลย ค่ะนี่ปลูกแล้วนะคะ รดน้ำให้ชุ่มก่อนแล้วค่อยปลูก นะคะเพื่อ หอมเนี่ยเป็นอะไรที่ปลูกไม่ยากเลยนะคะเพื่อนๆนะขอให้มีดิน เราจะปลูกในถุงดำก็ได้ในกระบะก็ได้ อันนี้เราปลูกในดินนะคะบนพื้นดินเลย ปลูกอย่างนี้นะคะ
พอหัวมันได้จิ้มดินก็ได้
หัวจิ้มดินมันก็รากละรากมันก็งอก
รากออกงอกละ
แล้วใบก็งอกขึ้นมานะคะเป็นอะไรที่ ตอนนี้นะคะเรากลบฟางเสร็จแล้วนะคะเอาฟางคลุมนะคะเราก็จะรดน้ำนะ
ปรุงฟางแล้ว
ลองดูนะคะ รดน้ำให้เปียกชุ่มเลยนะคะ ก็สิ้นสุดแล้วนะ ก็จบละเห็นไหมคะ ไม่ยากเลย การปลูกหอมไม่ยากเลยนะคะ หอมบั่วหอมแดงอันเดียวกันนะคะ แต่เราต้องรดน้ำให้ชุ่มนะคะ เดี๋ยวประมาณ 3 วันก็ผลิแล้วนะคะ เพื่อนๆนะ เรามาปลูกหอมไว้กินกัน เราไม่ต้องซื้อนะคะ วิธีปลูกหอมแดงง่ายๆ ไม่ยากเลย ใครมีที่ก็ปลูกไว้กินนะคะ ไม่มีที่ก็ใส่ในถุงดำก็ได้นะคะ ไม่ยากเลย